สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโนาป่งท่านฉวาจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถและเกิดจะมาวะวางอันตรายขณะขึ้นลงจากขาบวนรถท่านผู้โดยสารเกิดตรวจสอบสิทธิของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขาบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอบเทียบชานฉลาดที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขาบวนที่สองห้าสี่ ต้นทางจากสถานีหลักสวนสุดปลายทางสถานีเทอร์รีค่ะขอความกรุณาท่านผู้โดยสารโปรดอย่าใช้บริเวณปันญดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อก่อกของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากข่้นอาจได้รับอันตรายได้รลายด้าขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดยับ่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุสถานีามองซัตา สถานีโคมเดียเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไป